หมอรักขวัญมากพิสุทธิ์นะคะ เป็นแพทย์เวชปฏิบัติ ประจำแผนก Wellness Center โรงพยาบาลวัฒนาค่ะ เจอตลอดก็จะมีเบาหวานกับไขมัน ความดันเขาเรียกว่าเบาหวานและคณะ แล้วเขามีจุดตั้งต้นจากจุดกำเนิดเดียวกัน ก็คือเรื่องพฤติกรรมการกิน มันก็จะสะสมเขาเรียกว่าอะไร ถ้าถ้าภาษาหมอที่เข้าใจง่ายๆ ก็คือเกิดภาวะดื้ออินซูลิน กินหวานแป้งน้ำตาลเยอะ ความดันขึ้น ไขมันขึ้น น้ำตาลสูง เวลาแก้มันก็คือต้องแก้ ทางระบบแล้วมันก็จะดีขึ้น แต่ก่อน เราก็อาจจะเชื่อว่าแบบนั้น คือไม่อยากเริ่มยาความดันหรอก เริ่มแล้วต้องกินตลอดชีวิต แต่จริงๆพอมาตอนนี้เราจะรู้ว่า คิดง่ายๆว่าถ้าโรคเกิดจากพฤติกรรม เราแก้พฤติกรรมยาช่วยในช่วงแรก ถ้าเราปรับพฤติกรรมด้วย ก็หยุดยาได้ กลุ่มเบาหวานความดันไขมันเนี่ย มันเป็นโรคที่ถ้ารอให้มีอาการแล้วค่อยมา มันจะมีความรุนแรงในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเราตรวจเจอจากการตรวจประจำปี นะคะ มันก็จะแก้ไขได้ก่อน คือบางทีคนไข้จะชอบบอกว่า ตรวจทีไรความดันก็สูงแบบนี้ละหมอ ไม่เห็นเป็นไรเลย หมอก็จะชอบบอกว่าคือบางอย่างเนี่ย ร่างกายมันยังไม่ไม่บอกเราหรอก ก็คือมันมันแค่มาเตือนแต่เราไม่ฟัง ก็คือตรวจทีไรความดันสูง น้ำตาลสูง ไขมันสูง แต่ไม่ปรับพฤติกรรม หมอจะชอบบอกว่าพวกเนี้ยมันจะเหมือนเหมือนภัยเงียบเหมือนระเบิดเวลาที่รอ เวลาอยู่ที่ร่างกายมันจะมีความอดทนของมันถึงจุดหนึ่งนั่นแหละ ถ้าเราไม่ควบคุมไม่รักษาหรือไม่ไม่มาตรวจ ให้มันได้การวินิจฉัยที่ชัดเจนได้รับคำแนะนำที่ถูกต้อง รอวันที่มันมีอาการ คนไข้ส่วนใหญ่จะชอบบอกว่ามันไม่มีอาการ หมอก็จะชอบถามว่าแล้วรออาการอะไรนะคะ ความดันสูงถ้ารออาการก็คือไม่เส้นเลือดแตก ถ้าแตกส่วนใหญ่ก็เสียชีวิต แต่ถ้าตีบก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เป็นภาระให้คนอื่นอีกนะคะอันนี้เขาถึงเรียกว่าเป็นเหมือนเป็นภัยเงียบเป็นระเบิดเวลาคือมันไม่มีอาการมาเตือนเรา เต็มที่ก็แค่ปวดหัวนิดๆหน่อยๆส่วนใหญ่พวกนี้ต้องมาตรวจประจำปี หมอจะชอบบอกว่า มันโรคพวกนี้มันไม่เหมือนน้ำแข็งที่ละลายให้เรารู้สึกมันจะเหมือนลูกโป่งที่จนถึงวันนึงมันก็แตกเลย คือมันเหมือนไม่ใช่ว่าค่อยๆพัง ค่อยๆเสื่อมไป แล้วก็เหี่ยวแห้งไปมันไม่ใช่ หนึ่งคือเปลี่ยนไม่ได้ สองคนอื่นทำแทนไม่ได้ นะคะ ต่อให้เรารัก แม่เรามากแค่ไหน รักพ่อเรามากแค่ไหน พ่อเราเป็นความดัน เรากินยาแทนก็ไม่ได้ ไปคุมอาหารไปออกกำลังกายแทนก็ไม่ได้ แล้วถ้าเมื่อไหร่เราเกิดความตระหนัก คืออยากอยู่ในร่างกายที่มันดีๆอ่ะ มันไม่ต้องใช้คำว่า โอ้ยมันเป็นความลำบากมากเลย ทำไมอันนั้นอันก็กินไม่ได้ อันนี้ก็กินไม่ได้ ถ้าเรารู้สึกว่าเออเรารักร่างกายตัวเองอยากให้มันดีเนี่ย พวกเนี้ยมันจะทำได้เองโดยที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันลำบาก นะคะ ไม่มีใครทำแทนได้จริงๆ